เดินนำมาไปเลยกับก้าว
มันอยู่ฟัง ก็เป็นหนังเตย
หน่วยลงมาเลย
ต้องไว้ตั้งมุมโตถึงต้องโตตั้มอย่างเจ๊
เนี่ยผมเอาจุดเดี๋ยวจัดบนนี้จะยกตั้งเลยเอาจุดมาไปเลย
อันนี้
เหลาที่ไปว่าก่อนที่จะเกิดเหตุนี้ในคืนวันเสาร์
ค่ะคือวันเสาร์ควัน
ควันเหรอเพื่อ
ควันว่าเขา ขี้คลานนี่แบก คลานนี่แบกเลยก็ว่านัก
เคยว่าคุณเนี่ย
คนเดียวอาจารย์คนนี้นั่นสองคน
อ่า
คนยิ่งเพนนะแต่วัน
อ่า
ไอ้คนหนึ่งเดี๋ยวบอกให้นะแต่เจอจีเรื่อง
ครับ
แล้วก็ผมยาวนุ่งผ้าจงเบนอ่ะ
ครับ
ถึงไงอีกคนหนึ่งได้เสื้อที่เกี้ยวมีผ้าสบายที่เกี้ยว
อืม
แล้วก็เขาแบกอันนี้อยู่ถึงก็ว่าเขาขี้กลานนี่แบกเดี๋ยวเขาปล่อยแล้วเขาว่าแกนนะอาจารย์ฟัน
อืม
ถึงกับหลุงยาวถึงอาจารย์มาเล่ พอมาเล่ถึงไงน้ำผาอยู่บนนี้นะ
อืมพังแล้ว
ฟังแล้ว
อื
ถึงอาจารย์นอนค่ายอยู่นี่ถึงวันนี้อาจารย์ยังไม่อยู่อาจารย์ก็ป่าคุยไปห้างหม้อพอดี
ม อืม
มาถึงอาจารย์ว่าอาจารย์แรงแต่คนข้ามอาจารย์ว่าแล้วฟังแล้วจริงเลยอาจารย์ว่า แกนั่นแหละ
อืม
ควันนี่ว่าจริงเลยนี่ความควันนี่ อาจารย์ว่ายายกลายเป็นทะเลสาบตั้ง เด็กคนก่อนอาจารย์ควันว่า กลายเป็นทะเลสาบตีมเนี่ย
ปีเตอร์ใต้โรงตีม
อืม